ต่อไปรูปแบบการตั้งรูปวิเคราะห์เป็นเจ็ดสาธนะ หนึ่ง กัตตุรูป ตีติ ผู้นะ กัตตุรูป กัตตุสาธนะ ตัสสีสะ ตัสสีละ ตี สีเลนาติ ผู้โดยปกติ สมาสรูป กัตตุรูป กัตตุสาธนะ ตัสสีละ ตุง สีละมัสสาติ ผู้มีการความอันเป็นปกติ สมาสรูป ตัสสีละ สีโลติ สีลาติ สีลันติ นะครับ สอง กัตตุรูป กัมมรูป กัตตุรูปกัมมสาธนะ ติ ตันติ เป็นที่ อิยะเตติ เป็นที่อันเขา ตัพโพติ เป็นที่อันเขาพึง นะ ภาวะรูป ภาวะสาธนะ ยะเตติ ตะพันติ นัง นัง การความเป็น ความอันนะ ทะลงอังนะ สี่ กัตตุรูป กัมมรูป กรณสาธนะ ติ เตนาติ ตยาติ เป็นเครื่องเป็นเหตุ อิยะเต เตนาติ ตยติ เป็นเครื่องเป็นเหตุอันเขา ห้า กัตตุรูป กัมมสาธนะ กัมมรูป เป็นสัมปทานสาธนะ ติ ตัสสาติ เป็นที่ อิยะเต ตัสสาติ เป็นที่อันเขา หก กัตตุรูป <coughs> อปาทานสาธนะ ติ ตัสมาติ ตยาติ เป็นแดน เจ็ด กัตตุรูป กัมมรูป อธิกรณสาธนะ ติ เอถาติ เป็นที่ อิยะเต เอถาติ เป็นที่อันเขา